บสวัสดีทุกท่าน สวัสดีทุกคนครับผมคลิปนี้มาพ้อกับหนุ่มอ๋องมีเรื่องเล่าอีกแล้วครับพี่น้องนะครับป้าดทุกท่านนะครับเลดี้พรทิพย์นะครับณสวีเดนนะครับกับเพจนาริตะโตเกียวกับพี่น้องนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้นะครับก็มีประเด็นเยอะแยะมากมายนะครับบอสบิ๊กก็ฟาดกับเดือดนะครับในส่วนของเพจนี้ครับพี่น้องนะครับแต่ว่าล่าสุดเนี่ยปะทะกับ อ่าเลดี้สวีเดนครับพี่น้องนะครับเพจนาริตะโตเกียวนะครับ อ่าเพิ่นก็บอกว่าเลดี้พรทิพย์เนี่ย นะครับเอารูปเอกสารที่ฟ้องเนี่ยไปก๊อปจากในเน็ตมาสันพี่น้องนะครับ นาริตะโตเกียวนะครับเพจนี้เพิ่นก็บอกแบบนี้นะครับบอกว่าว่าคนอื่นติ่งชั้นจีเลดี้พรทิพย์สวีเดนเห่าหอนไปวันๆคิดดูไปฟ้องที่ต่างประเทศ ขนาดรูป อ่าเขายังก๊อปมาเลยขี้โม้อวดเก่งจริงๆ อันนี้คือรูปประเทศไทยนะคะ เวรประจำวันป๊าดพี่น้องนะครับบอกว่าเลดี้พรทิพย์เนี่ยไปก๊อปรูปมานะครับ แล้วก็เอามาลงประมาณนี้นะครับแล้วก็ขี้โม้ว่าฟ้องคนนั้นคนนี้ประมาณนี้ครับพี่น้องนะครับในส่วนของเพจ อ่านาริตะโตเกียวนะครับพี่น้อง แต่ว่าล่าสุดนะครับเลดี้พรทิพย์โพสต์ โต้ทันทีนะครับบอกว่า นี่มึงโง่จริงๆใช่ไหม ก๊อปรูปจากเน็ตพะนะ โอ้ย อีติ่งชั้นจี แดกข้าวบ้างเดี๋ยวมึงเจอกูปาดนะครับเลดี้กับโพสต์ ฟาดกับแบบซี่นะครับอ่าแต่ว่าล่าสุดนะครับเพจนาริตะโตเกียวนะครับ ก็แคปในส่วนของโพสต์ของเลดี้นะครับ อ่าเอามาไว้ในเพจเจ้าของนะครับแล้วก็ อ่าโพสต์ อ่าแขวนแบบซี่นะครับบอกว่า ทนไม่ไหวแล้วหรอด่าเขาทุกวันพอเขาด่าคืนโอ้ยกลัวจังเลย เตรียมสากกระเบือไว้รอมาเลยปาดพี่น้องนะครับเอามวยถูกคู่อีกแล้วพี่น้องนะครับ เพจนาริตะโตเกียวกับเลดี้พรทิพย์นะครับฟาดกันเดือดครับพี่น้องนะครับอ่าล่าสุดสดๆร้อนๆนะครับ เอฟ ซี นะครับเข้าไปคอมเมนต์เนี่ยเยอะมากนะครับบางคนก็ อ่าบอกว่า อ่าสู้ๆเด้อในส่วนของเพจนาริตาครับส่วนเพจของเลดี้เนี่ยจัดเลยนะครับฟ้องเลยประมาณนี้ครับพี่น้องนะครับ เอฟ ซี ทั้งสองฝั่งเนี่ย อ่าฟาดกันเดือดขึ้นกันครับพี่น้องนะครับ อ่าไปที่ เอฟ ซี ของเพจอีกฝั่งหนึ่งก่อนครับพี่น้องนะครับเพจนาริตาโตเกียวนะครับ เอฟ ซี ฝั่งนั้นก็บอกว่าสมองเสื่อมหมดแล้วเลดี้นะครับบอกว่าเลดี้เนี่ยสมองเสื่อมท่านพี่น้องนะครับปาดนะครับ อ่าอีกคนหนึ่งก็บอกว่าอีจุดจุดจุดเลดี้นะครับปาดนี่พี่น้องนะครับนั่นแหละครับ เอฟ ซี ฝั่งนั้นน่ะด่าเลดี้อีกแล้วครับพี่น้องนะครับแต่ว่า เอฟ ซี ฝั่งของเลดี้สวีเดนนะครับก็คอมเมนต์เดือดขึ้นกันครับพี่น้องนะครับ เอฟ ซี ท่านนี้ก็บอกว่า จัดให้ติ่ง จุดๆๆหน่อยแม่นะครับ อีกคนนึงก็บอกว่าจัดมันเลยผอนะครับ ส่วนท่านนี้ก็บอกว่าเห็นทางนั่นเอารูปเจ้าไปลงแล้วก็ไปว่าเจ้าย้ายนะครับ อีกคนหนึ่งก็บอกว่าอ่าจัดมันเลยนะครับ ส่วนท่านนี้ก็บอกว่าติ่งพวกนี้ทำไมเป็นเอามากไม่มีใครโง่เหมือนพวกมึงหรอก จัดมันทีนะครับปาดพี่น้องนะครับเอา เอฟ ซี ฟาดกันเดือดอีกแล้วกับพี่น้องนะครับ เรื่องนี้สิจบแบบใดล้อเบิ้งกับพี่น้องนะครับว่าเลดี้เนี่ยจะเอาจริงหรือไม่นะครับ แล้วก็อ่าเพจฟังนั่นก็คือท่าเลดี้นะครับ บอกว่ามาเลยประมาณนี้นะครับ บอกว่าเลดี้เนี่ยอยู่ต่างประเทศเวลาขึ้นศาลเนี่ยต้องมาขึ้นศาลที่ไทยเด้ประมาณนี้ครับพี่น้องนะครับ นั่นแหละครับ ลองเบิ่งครับว่าอ่าจะจบยังไงครับหนุ่มอ๋องเลยข่าวสารมาบอกมาเล่าให้ฟังเด้อเดี๋ยวถ้ามีข่าวสารมาอัปเดตอีกรอบนึงเดี๋ยวมาฝากครับผม ทุกท่านมีความคิดเห็นแบบใดเรื่องนี้ฝากคอมเมนต์ได้นะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้เดี๋ยวถ้ามีข่าวสารมาอัปเดตเดี๋ยวมาฝากครับผมคลิปนี้ลาไปก่อนคลิปหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีครับ